เราก็จะมาแจก ไอ ดี ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋นกันนะคะทุกคน เออซึ่ง ซึ่งเรานะจะมาแจก ไอ ดี ร้านก๋วยเตี๋ยว ป้าแต๋นกันนะทุกคน คนนะ นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปแจกร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋นกันนะคะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋น อยู่ตรงข้างมินิมาร์ทเลยนะคะทุกคน นี่ นี่ซึ่งเราสร้างเองนะ โหเนี่ยสร้างเป็นถึงนี่เลยนะ คนเอออืมคง ก็คงจะได้นะ โอเคหลังจากนั้นนะ เราก็จะมาแจก ไอ ดี กันเลย เออ เราจะมาแจก ไอ ดี กันเลย โอเคแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะ นี่ทุกคน ไอ ดี ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแต๋นงานนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็จะเขียนเขียน ไอ ดี ลงไป เขียน ไอ ดี ไว้เลย เขียน เขียนไว้เลย สาม สอง หนึ่ง หก สาม สอง หนึ่ง หก ต่อไป นี่ ไอ ดี นะคะ สาม สอง หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็สี่เอาเอาใหม่เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่